เวลาที่เราทานอาหารไทยบางอย่างนะครับก็มักจะมีเครื่องเคียงมาเยอะแยะเลยอย่างน้ำพริกลงเรือเนี่ยครับเขาก็จะชอบเคียงกับปลาดุกฟูนะครับหมูหวานไข่เค็มนะครับผมเลือก2ส่วนประกอบเอามารวมกันทำให้เป็น จานยำง่ายๆนะครับผมจะทำเมนูปลาฟูหมูหวานนะครับ ซึ่งส่วนประกอบของเราเนี่ยแน่นอนตัวปลาฟูเนี่ยก็จะต้องมีปลาดุกนะครับปลาดุกปกติแล้วก็จะอยู่ในท้องนานะฮะเนื้อเขาจะออกเหลืองๆนิดๆแต่สมัยปัจจุบันก็หายากขึ้นนิดนึงก็จะเจอแต่ปลาดุกเลี้ยงนะครับสำหรับตัวเนื้อนะครับเราก็แกะออกจากปลานะครับเอาผิวแยกออกมานะครับเวลาที่ทอดเสร็จออกมาจะได้สวยๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยครับเราก็จะใช้ลูกครกเนี่ยครับโขกเบาๆให้เนื้อเขาฟูนะฮะในการทอดปลาดุกฟูนะครับเราจะทอดใช้ความร้อนค่อนข้างสูงครับซึ่งในเมนูนี้มีส่วนประกอบของเม็ดมะม่วงแล้วก็พริกแห้งด้วยนะครับดังนั้นเราจะทอดเม็ดมะม่วงกับพริกแห้งก่อนครับ สำหรับเม็ดมะม่วงเนี่ยนะครับ นอกจากที่เราจะทานเป็น snack อะไรได้แล้วเราก็ยังใช้ในเมนูอาหารเยอะแยะนะครับรับประทานไปได้เลยครับเพราะว่าเม็ดมะม่วงมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับการรับประทานประจำเนี่ยจะทำให้ เรามีเส้นผมมีผิวพรรณที่สวยงามนะครับ เราก็จะเอาเม็ดมะม่วงลงทอดนะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับถ้าไฟแรงมากเนี่ยครับ ผิวด้านนอกของเขาเนี่ยจะสีเข้มเกินไปในขณะที่ข้างในเนี่ยยังจะดิบๆอยู่นะครับเอาละครับสีเริ่มมาแล้วนะครับผมตักขึ้นมาเลยครับใช้ได้ละ ก็เอาขึ้นมานะครับแล้วก็ซับบนกระดาษเช่นเดียวกับพริกแห้งนะครับพริกแห้งก็เหมือนกันนะฮะเวลาที่ซื้อเนี่ย ผมมักจะซื้อพริกแห้งที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่มิดชิด ทำให้เรามั่นใจว่า สะอาดไม่มีเชื้อรา เราก็ทอดไว้เล็กน้อยนะครับเอาไว้แต่งหน้าครับ พอสีเขาค้ำขึ้นนะครับตักขึ้นมาได้แล้วครับเอามาพักน้ำมันไว้นะครับปลาเนี่ยเราต้องใช้ความร้อนที่ค่อนข้างสูงนะครับน้ำมันนะครับเราจะเทสว่าทอดปลาได้แล้วหรือยังเราลองหย่อนลงไปนะครับเขาควรจะลอยขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับอย่างนี้แปลว่าใช้ได้แล้วนะครับโรยลงไปให้ทั่วครับผม เราอย่าใส่น้ำมันสูงมากเกินไปนะครับถ้าสูงมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ล้นได้ครับ เอาละครับสีสวยแล้วนะฮะ ใช้เวลาไม่นานแล้วเรารู้ได้ไงว่ากรอบแล้วหรือยังเราฟังเสียงจากน้ำมันนะครับถ้าเสียงยังดังอยู่แปลว่าความชื้นเยอะ ถ้าเสียงเงียบลงเนี่ยครับแปลว่าเริ่มจะอยู่ตัวแล้วนะครับเราก็ค่อยๆตะล่อมนะครับให้เป็นแผ่นเป็นรูปทรงที่เราต้องการนะครับตักขึ้นมานะครับ แล้วก็นำมาสะเด็ดน้ำมันพักไว้นะครับ ทอดที่เหลือต่อเลยครับ เอาละล่ะปลาฟูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปทำน้ำยำเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำหมูหวานกันดีกว่าครับหมูหวานเราใช้สันคอนะครับนำไปนึ่งให้สุกใช้เวลาประมาณ20 นาทีนะครับแล้วเราก็พักให้เย็นครับ จุดเตาเลยครับใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อนเลยนะครับ สำหรับตัวหมูนะครับเราก็หั่นเป็นเต๋านะครับ เรานึ่งเสร็จเราต้องพักให้เย็นก่อนนะครับ รากผักชีเราใช้1รากสับให้ละเอียดนะครับ พอน้ำตาลเริ่มละลายปุ๊บเราใส่หมูลงไปเลยครับใส่ซีอิ๊วขาวลงไปครับ ใส่โป๊ยกั๊กลงไปครับใส่รากผักชีลงไปครับเราผัดให้เครื่องปรุงรสทุกอย่างเนี่ยเคลือบหมูดีครับใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆครับผม หลังจากที่เรารวนไปเรื่อยๆนะครับจนหมูเนี่ยมีสีเข้มขึ้นนะฮะใช้ได้แล้วครับสีประมาณนี้นะครับ เรานำออกมาจากความร้อนนะครับ พักให้เย็นลงเล็กน้อยนะครับหอมเจียวครับผมว้าวน่ารับประทานเอาละหมูหวานเรียบร้อยแล้วปลาฟูก็เรียบร้อยแล้วของทอดต่างๆก็ทอดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบเป็นยำกันเลยดีกว่าครับ ก็มาถึงส่วนประกอบของน้ำยำนะครับน้ำปลาน้ำตาลน้ำมะนาวเนี่ยครับเท่ากันประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีตัวหอมแดงนะครับเราก็จะซอยเล็กๆครับซอยบางๆใส่ลงไปนะครับ มะม่วงนะครับเราก็ซอยเป็นแผ่นบางๆนะครับหลังจากนั้นเราก็ซอยเป็นเส้นครับผม เราก็จะซอยพริกลงไปด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปคลุกเคล้ากับน้ำยำของเรานะครับ เคล้าตัวยำนะครับให้เข้ากันผักชีนะครับใบสะระแหน่ เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับแล้วก็ ปลาดุกฟูของเรานะครับถ้าเกิดเราเสิร์ฟแบบนี้นะครับแนะนำว่าเราจะต้องรับประทานเลยนะครับไม่งั้นก็คือถ้าเกิดทิ้งไว้นานเนี่ยมันจะไม่กรอบครับหมูหวานลงไปแล้วนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ แล้วก็พริกทอดนะครับแต่งหน้าเล็กน้อยเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูปลาช่างคิดที่พลนำมาฝากครับปลาฟูหมูหวานครับ แฟนๆ YouTube ครับรักกันชอบกันต้องเจอกันบ่อยๆครับ Subscribe รายการเลยครับปุ่มนี้ครับ